ใช้ใช้พลังคิด ใช้ใช้พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิด
อาจารย์ครับ ต้นคิดสงสัยจังเลยครับ ว่าที่ลานจอดรถทำไมเขาต้องตีเส้นแบ่งช่องที่จอดรถไม่เหมือนกันด้วยครับ บางทีก็ตีเส้นแบ่งช่องแบบตรงๆ บางทีก็ตีเส้นแบ่งช่องแบบเฉียงๆอะครับ
สำหรับการตีเส้นแบ่งช่องสำหรับจอดรถยนต์นั้นก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจอดรถนะครับส่วนการตีเส้นทั้งสองแบบที่ต้นคิดเห็นนั้นก็ยึดตามสภาพพื้นที่เป็นหลักนะครับถ้ามีพื้นที่มากบริเวณกว้างขวางก็จะตีช่องในแนวตรงแต่ถ้ามีพื้นที่จำกัดหรือพื้นที่น้อยนะครับก็จะตีในแนวเฉียงๆนะครับทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการนำรถเข้าจอดและออกจากลานจอดรถนะครับ
และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าที่ลานจอดรถที่โรงเรียนของเพื่อนๆ ควรจะตีเส้นแบ่งช่องจอดรถเป็นแบบไหนดีครับ ส่งคำตอบกันเข้ามา ต้นคิดมีของรางวัลมอบให้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี